สวัสดีค่ะ พบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ กับคุณครูมลิกาลิลาลมค่ะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะคะ เรื่องของรูปเรขาคณิตสองมิติค่ะเด็กๆ วันนี้เราใช้เป็นแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเล่มนี้นะคะเด็กๆ หัวข้อที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของรูปเรขาคณิตในชีวิตจริงนะคะ ในชีวิตจริงของเราเนี่ยเราก็จะต้องได้ไปในสถานที่ต่างๆมากมายนะคะเด็กๆ ทีนี้เนี่ยรูปเรขาคณิตก็มีส่วนในชีวิตจริงของเราด้วยนะคะ มีตัวอย่างอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ครูบุ้งจะขอยกตัวอย่างเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะ นักเรียนดูนะคะว่ามีรูปเรขาคณิตอะไรบ้างนะคะบุ้งยกตัวอย่างรูปแรกนี้เลยนะคะ วงกลมนะคะ เป็นรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะอ่ารูปสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะลูกนะ รูปสามเหลี่ยมด้านนี้ก็มีนะคะ ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะ ในจุดอื่นก็มีแต่อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะเด็กๆ อ่าเด็กๆดูรูปรูปสี่เหลี่ยมเพิ่มเติมนะคะ จะมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ สำหรับรูปนี้นะคะจะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะเด็กๆเป็นรูปของทรงกระบอกแบบนี้เลยนะคะ รูปแปดเหลี่ยมก็มีนะคะเด็กๆดูนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเด็กๆนะ ก่อนอื่นนะคะคุณบุ้งขอทบทวนก่อนลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมรูปวงกลมและวงรีนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูชนิดของรูปเรขาคณิตสองมิติก่อนนะคะลูกสำหรับรูปแรกเลยนะคะ เป็นรูปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำไมต้องนับจำนวนด้านเราจะได้ทราบว่ามันเป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดไหนนะคะ เป็นรูปเรขาคณิตสอง สองมิติชนิดไหน สำหรับรูปนี้ก็คือรูปหกเหลี่ยมนะคะ เพราะว่ามีด้านหกด้านมีมุมหกมุมนะคะ รูปถัดมานะคะ เป็นรูปหนึ่ง สอง สาม เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีด้านสามด้านมีมุมสามมุมนะคะ รูปถัดมาเป็นรูปวงรีนะคะ ก็คือไม่ลักษณะจะเป็นเส้นโค้งนะคะ ขอบเส้นเป็นเส้นโค้งนะ ไม่มีมุมไม่มีด้าน แต่ว่าจะเป็นรูป จะเป็นยาวรีกว่ารูปวงกลมนะคะ ก็คือเรียกว่ารูปวงรีนะคะลูก ถัดมานะคะ มีด้านที่เป็นเส้นตรงอ่ะดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ รูปนี้คือรูปแปดเหลี่ยมนะคะ มีมุมแปดมุม มีด้านแปดด้านเหมือนกันค่ะ ถัดมานะคะ เป็นรูปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ มีด้านสี่ด้านแล้วก็มีมุมสี่มุมนะคะ ถัดมารูปนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะเด็กๆ เพราะว่ามีด้านห้าด้านแล้วก็มีมุมห้ามุมนะคะ ถัดมาสีนี้ค่ะเป็นรูปอะไรเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เพราะว่ามีด้านสี่ด้านมีมุมสี่มุมนะคะ รูปสุดท้ายสีแดงนี้เป็นรูปวงกลมนะคะ เพราะว่า ขอบเส้นจะเป็นเส้นโค้งนะคะ ไม่มีด้านแล้วก็ไม่มีมุมค่ะ อ่าทีนี้นะคะเด็กๆนะ ได้ให้นักเรียนนะคะลากเส้นตามขอบนอก หรือลากเส้นเชื่อมจุดปลายของสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ จะมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดใดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ อ่ะยกตัวอย่างนี้เลยนะคะ ปลาดาวทะเลนะคะ เด็กๆมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสองมิติก็คือคล้ายกับรูปห้าเหลี่ยมนะคะคล้ายกับรูปห้าเหลี่ยมเพราะว่าอะไรเพราะมีด้านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมคะ มีห้าด้านแล้วก็มีมุมห้ามุม เพราะว่าเขาบอกว่าให้วาดรูปตรงปลายนะคะ ตรงปลายของรูปก็จะได้เป็นรูปห้าเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ อ่าถัดมานะคะเป็นรังผึ้งนะคะ มีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสองมิติก็คือหกเหลี่ยมค่ะ เพราะว่าเรานับแล้วได้หกด้านนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ได้หกด้านก็คือเป็นรูปหกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ แตงโม เด็กๆดูนะ แตงโมนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสองมิติก็คือคล้ายกับวงรีนะคะ คล้ายกับวงรีนะคะ เด็กๆดูนะ นี่ก็คือเป็นเส้นโค้งๆนะคะ แต่ว่า อาจจะยาวรีกว่าวงกลมนะคะ ก็คล้ายวงรีนะคะ รอยแตกดินดินโคลนนะคะ รอยแตกดินโคลนก็เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆ จะคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยม เพราะว่ามีด้านสี่ด้านแล้วก็มีมุมสี่มุมค่ะ ถัดมานะคะ ต้นสนนี้นะเด็กๆดูนะ จะมีลักษณะคล้ายกับรูปเรขาคณิตสองมิติ ก็คือคล้ายกับรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมเลย เพราะว่ามีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมนะคะ คล้ายกับรูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อมานะคะคุณบุ้งจะยกตัวอย่างเป็นดอกลำดวนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าดอกลำดวนนี้เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศอะไรในอาเซียนคะเด็กๆ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศกัมพูชานะคะดูนะว่ามีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสองมิติก็คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าดอกลำดวนนี้นะคะ เมื่อเราลากเส้นตรงปลาย ของรูปแล้วเนี่ยจะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะมีด้านสามด้านแล้วก็มีมุมสามมุมแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะจะเป็นต้นเสมานะคะเด็กๆต้นเสมาจะเป็นชื่อของพืชชนิดนี้นะคะเป็นไม้พุ่มนะคะอ่ะมีลักษณะคล้ายกับรูปเรขาคณิตสองมิติที่มีชื่อว่าวงรีนะคะเด็กๆดูนะ ตัวอย่างถัดมาค่ะเป็นดอกทานตะวันนะคะลูกนักเรียนอาจจะเคยพบเห็นนะคะในชีวิตประจำวันนักเรียนก็อาจจะเคยเจอเนาะอ่ะมีลักษณะคล้ายกับรูปเรขาคณิตสองมิติที่มีชื่อว่ารูปวงกลมนะคะเด็กๆดูสิคะกลมมากเลย ถัดมานะคะเป็นรูปภาพถ่ายใบหน้าคน เขาอาจจะเอาลูกตาออกนะคะลูกก็เลยน่ากลัวนิดนึงนะนะคะมีลักษณะคล้ายกับรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดที่เรียกว่ารูปวงรีนะคะคล้ายกับวงรีนะคะ ทีนี้เด็กๆลองสังเกตธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราสิคะว่ามีสิ่งใดที่เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติบ้างนะคะ ยังมาต่อกันที่ตรงนี้นะคะดอกชบานะคะเด็กๆดอกชบาเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับวงกลมเลยนะคะ ใบมะขามค่ะไม่รู้ว่านักเรียนเนี่ยเคยเห็นใบมะขามหรือเปล่าแต่เจ้าใบมะขามนี้นะคะเขามีลักษณะคล้ายกับวงรีค่ะ หอยเจดีนะคะหอยเจดีแบบนี้โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะลูกมีลักษณะคล้ายกับรูปสามเหลี่ยมเลยเห็นไหมคะ หอยทับทิมหรือว่าหอยทากนะคะเด็กๆดูนะคล้ายกับวงกลมเลยเห็นไหมลูกน่ารักจริงๆเลยค่ะ ดอกแพงพวยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่รู้จักชื่อนะคะอันนี้ชื่อว่าดอกแพงพวยนะคะมีลักษณะคล้ายกับรูปห้าเหลี่ยมค่ะ มะเขือไข่เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ถ้าไม่เคยเห็นนักเรียนลองไปดูที่ตลาดนะคะจะมีนะมะเขือไข่นะคะมีลักษณะคล้ายกับวงรีนั่นเองค่ะ ดอกบานชื่นค่ะ เราอาจจะไม่เคยเห็นต้นมันแต่ว่าที่ร้านดอกไม้เนี่ยมีแน่นอนนะคะลูกมีลักษณะคล้ายกับวงกลมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูปุ้มขอสรุปในเรื่องของรูปเรขาคณิตสองมิติที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันดังนี้เลยค่ะ สิ่งต่างๆในธรรมชาติและสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะเมื่อมองจากขอบนอกหรือลากเส้นเชื่อมจุดปลายของสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วนะคะอาจจะมีลักษณะคล้ายกับรูปหลายเหลี่ยมรูปวงกลมหรือวงรีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูบุ้งขอฝากแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำแบบไหนนะ โจทย์นะคะก็คือบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยระบายสี มีรูปอะไรบ้างมีรูปสามเหลี่ยมรูปห้าเหลี่ยมรูปวงกลมรูปสี่เหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมแล้วก็วงรีนะคะให้ระบายสีตามเลขแบบนี้เลยค่ะถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมให้นักเรียนระบายด้วยสีเขียวรูปห้าเหลี่ยมให้ระบายด้วยสีส้มรูปวงกลมให้ระบายด้วยสีชมพู รูปสี่เหลี่ยมนะคะให้ระบายด้วยสีฟ้า รูปหกเหลี่ยมนะคะให้ระบายด้วยสีแดง รูปวงรีนะคะให้นักเรียนระบายด้วยสีม่วงค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มนะคะจากรูปที่หนึ่งเลยค่ะ รูปที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะรูปวงกลมนะคะนักเรียนระบายด้วยสีชมพูค่ะ แบบนี้เลยนะคะรูปที่สองค่ะรูปที่สองเป็นรูปวงรีนักเรียนระบายด้วยสีม่วงเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะรูปที่สามค่ะเป็นรูป วงรีอีกแล้วค่ะระบายด้วยสีม่วงเลยค่ะ รูปที่สี่ก็วงรีนะคะระบายสีม่วงค่ะ รูปที่ห้าค่ะเป็นวงรีอีกแล้วนะคะเด็กๆระบายด้วยสีม่วงแบบนี้เลยค่ะ รูปที่หกค่ะวงรีเหมือนกันค่ะสีม่วงเลย และรูปที่เจ็ดก็สีม่วงค่ะเพราะว่าเป็นวงรีนะคะรูปที่แปดก็ยังเป็นสีม่วงอยู่ค่ะระบายด้วยระบายด้วยสีม่วงเลยนะคะเพราะว่าเป็นรูปวงรีถัดมารูปที่เก้าค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมนักเรียนระบายด้วยสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ รูปที่สิบเป็นรูปอะไรเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นรูปหกเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมนักเรียนระบายด้วยสีแดงนะคะครูบุ้งอ่ะไม่มี ไม่มี เดี๋ยวเราต้องทำยังไงได้อ่ะเดี๋ยวระบายด้วยสีแดงพร้อมกันเลยนะคะแบบนี้นะคะ รูปที่สิบสีแดงนะลูกนะ รูปที่สิบสีแดงนะคะระบายแบบนี้ได้เลย อ่า สีแดงสีแดง โอเคนะคะก็พยายามระบายไม่ให้มี จุดสีขาวๆนะลูกนะแล้วตรงขอบก็พยายามอย่าให้เกิน นะคะอ่าถัดมารูปที่สิบเอ็ดค่ะ รูปที่สิบเอ็ดเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะรูปรูปสามเหลี่ยมระบายด้วยสีเขียวแบบนี้เลยนะคะรูปที่สิบสองเป็นรูป สี่เหลี่ยมระบายด้วยสีฟ้านะคะระบายด้วยสีฟ้าเลยค่ะ รูปที่สิบสามนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอีกแล้วนะคะ รูปที่สิบสามเป็นรูปสี่เหลี่ยมนักเรียนระบายด้วยสีฟ้าแต่คุณขออนุญาตใช้เป็นแบบนี้เพราะว่า รูปสี่เหลี่ยมหายากมากเลยแบบนี้นะคะอ่าระบายเป็นสีฟ้าเลยค่ะรูปที่สิบสี่รูปที่สิบสี่ก็ยังเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะเพราะว่ามีด้านสี่ด้านนะคะนักเรียนก็ระบายด้วยสีฟ้าเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่ามุ่งอาจจะระบายไม่สวยนะลูกนะ อ่าแบบนี้เลยนะคะสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะลูก ถัดมารูปที่สิบห้านะคะสีเขียวค่ะก็ระบายด้วยเออขออภัยค่ะภาพที่สิบห้าเป็นรูปสามเหลี่ยมนักเรียนระบายด้วยสีเขียวค่ะ สิบหก รูปสามเหลี่ยมเหมือนกันก็ระบายด้วยสีเขียวนะคะสิบเจ็ดค่ะเป็นรูปอะไรเอ่ยเดี๋ยวนับพร้อมกันเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะเด็กๆรูปห้าเหลี่ยมระบายด้วยสีส้ม หวายสีส้มมีไหมเอ่ย สีส้มไม่มีตรงนี้บุ้มไม่มีเด็กๆระบายได้เลยนะคะสีส้มนะรูปที่สิบเจ็ดเป็นรูปสีส้มนะคะและรูปที่สิบแปดค่ะรูปที่สิบแปดเป็นรูป สี่เหลี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นระบายด้วยสีแดง นะคะบุ้มขออภัยที่สีส้มไม่มีนะคะเด็กๆนะ ว่าระบายรูปที่สิบแปดเลยนะคะเป็นสีแดงแบบนี้โอเคนะ อ่าเด็กๆดูนะคะแล้วก็ตอบคำถามนะข้อหนึ่งถามว่ารูปที่ระบายด้วยสีเขียวได้แก่หมายเลขใดอ่ะดูรูปที่ระบายด้วยสีเขียวจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นจะมีหมายเลขเก้า เลขสิบเอ็ดเลขสิบห้าและเลขสิบหกนะคะข้อสองค่ะรูปที่ระบายด้วยสีฟ้า รูปที่ระบายด้วยสีฟ้าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะได้แก่หมายเลข สิบสองหมายเลขสิบสามหมายเลขสิบสี่และหมายเลขสิบแปดนะคะข้อสามค่ะรูปที่ระบายด้วยสีส้มนะคะรูปที่ระบายด้วยสีส้มจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะเป็นรูปห้าเหลี่ยมเพราะฉะนั้นจะมีหมายเลขเดียวก็คือหมายเลขสิบเจ็ดตรงนี้นะคะข้อสี่ค่ะรูปที่ระบายด้วยสีแดง อ่านักเรียนดูนะรูปที่ระบายด้วยสีแดงจะเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะก็คือมีรูปที่สิบนั่นเองนะคะหมายเลขสิบนะคะข้อห้ารูปที่ระบายด้วยสีชมพูนะคะรูปที่ระบายด้วยสีชมพูจะเป็นรูปวงกลมนะคะเพราะฉะนั้นมีหนึ่งเดียวก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะสุดท้ายข้อหกค่ะรูปที่ระบายด้วยสีม่วงนะคะจะเป็นวงรีนะคะก็คือได้แก่หมายเลขสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจฟังค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ